สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive ครับ วันนี้กลับมาพบกับรีวิวอีกครั้งหนึ่ง กับมือถือที่เรียกได้ว่าตอนแรกว่าจะไม่เข้าสุดท้ายก็เข้าอยู่ดี Redmi Note 13 Pro ห้า จี เครื่องเหลี่ยมขนาดนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยมันน่าสนใจกว่ารุ่นพี่ของมันที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นไหม คลิปนี้เรามีคำตอบครับพบแล้ว ในการรีวิวแบบจัดเต็มได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ Redmi Note 13 Pro ห้า จี นะครับ มือถือราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่เพิ่งวางจำหน่ายนะครับ แล้วก็สีที่เราได้รับมานะครับ นั่นคือสี Ocean Teal นะครับ ซึ่งเป็นสีม่วงๆนะครับ แล้วก็มีแรมนะครับ สิบสองกิกะกับความจำ ห้าหนึ่งสอง เอาง่ายๆก็คือว่าเหมือนจะมาฆ่ากันเองใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับสำหรับมือถือตัวนี้อาจจะยังมีในเรื่องของจุดที่ตัว Redmi Note 13 Pro Plus ห้า จี นั้นจะมีความเหนือกว่านั่นเองครับอ่ะตอนนี้เราแกะมาปุ๊บเนี่ยข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ภายในนะครับ จะมีเข็มจิ้มถาดเซซิม มีเคสให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือให้โดยปกติก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับที่อยู่ภายในนะครับ ซึ่งบางครั้งต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ชื่อสีของปกข้างหน้ามันอาจจะไม่ตรงกับสีเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูข้างๆนะครับสำหรับในตัวสีที่เราได้รับมานะครับ เป็นสีเขียว ลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับตัว Redmi Note สิบสาม ตัว ห้า จี นะครับ ที่เคยรีวิวไปนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันเลย ภายในนะครับตัว Redmi ยังคงมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ก็ตรงรุ่นครับ จะมีอะแดปเตอร์กำลังอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่จะตรงเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ เป็น ซี ทู เอ นะครับ A จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เท่ากับว่ามันสามารถที่จะเสียบเข้าสู่ระบบชาร์จด้วยสายชาร์จของมันนั่นเองครับ และนี่แหละครับคือข้างในกล่องของ Redmi Note 13 Pro ห้า จี ครับ หน้าจอของ Redmi Note 13 Pro ห้า จี นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แล้วก็ความละเอียดนะครับมากกว่า Full เอช ดี ไปนิดนึงนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า เค นั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ในเรื่องของความสว่างของหน้าจอนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่าความสว่างนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นิตสูงสุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเปิดมาครับอยู่ในช่วงประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็รองรับ Dolby Vision ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค กระจกข้างหน้าเป็น Gorilla Victus นะครับ แล้วก็รองรับระบบ Always On Display ด้วย พร้อมกับกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างให้กล้องหน้าที่ละเอียดเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของคนที่ชอบหน้าจอแบบเรียบๆนี่ก็คือมือถือตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีครับ ด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับความเรียบในลักษณะแบบนี้ ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ ด้านบนนะครับก็จะมีช่องเสียบหูฟังนะครับ ในรุ่น Pro Plus จะไม่มี มีลำโพงนะครับ ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ ไอ อาร์ Blaster ก็ถือว่าค่อนข้างให้มาครบอยู่สำหรับมือถือราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ด้านข้างฝั่งขวามือจะมีปุ่ม power พร้อมกับปุ่มเพิ่มระดับเสียง capture สองหน้าสองปุ่มนี้นะครับ ก็คือปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power หรือว่าจะใช้วิธีการปัดก็ได้นะครับ สังเกตแบบนี้ระบบสแกนนิ้วจะอยู่ในหน้าจออย่างแน่นอนครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นลำโพงก่อนนะครับ ตัวนี้บอกว่าก่อนเป็น speaker แบบคู่นะครับ หลายคนบอกว่า เอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มือถือต้องแบบให้ speaker คู่ในงบประมาณช่วงนี้อะไรเงี้ย แบบบางรุ่นไม่ให้นี่แบบโอ้โหกัดกันจังนะครับ แต่ที่จริงเขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขาเรื่องต้นทุนนั่นเองครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็รวมไปถึงไมโครโฟนนะครับ มาให้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มใส่ซิมก็ต้องมา เพราะว่าเราจะจิ้มให้คุณดูว่ามันจะใส่ซิมการ์ดได้แบบไหนนะฮะ นี่เป็นแบบสองนาโนซิม สเปคประเทศไทยให้ความจุเยอะอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องเพิ่มความจำก็ได้ครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสีที่ค่อนข้างสวยงามเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีการวาง layout กล้องทางด้านบนนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าถ้าเป็นสีม่วงนะครับ จะมีการคลิปตรงกล้องส่วนของ macro ซึ่งจะเป็นคนละสีกัน ก็เรียกได้ว่าการจัดให้ในเรื่องของ body นั้นนะถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของกล้องกันดีกว่าครับว่ากล้องของ Redmi Note 13 Pro นั้นจะเป็นอย่างไร กล้องของ Redmi Note 13 Pro ห้า จี นะครับ ตัวหลักจะเป็นความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ รองรับระบบ พี ดี เอ เอฟ แล้วก็มี โอ ไอ เอส นะให้ในตัวนั่นเองครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ ตัวของ Ultra Wide นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ Macro นะครับ สอง ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แล้วก็ Full เอช ดี มีแบบครบๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องไปหาอะไรอื่นสำหรับในเรื่องของกล้องก็ถือว่าค่อนข้างจัดมาให้ครบในงบประมาณที่เรียกได้ว่าจับต้องได้ครับ ด้วยน้ำหนักของตัวเครื่องเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมนะครับ กับสิ่งที่ให้มานั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมอยู่แล้วนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่มองหามือถือเรียบแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าจัดได้เลยสำหรับมือถือ Redmi Note 13 Pro ห้า จี แบบนี้นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ที่เรื่องของความสวยงาม แล้วก็สีสันที่เลือกมากกว่านะครับ ก็ตัว Pro Plus ห้า จี ก็ถือว่าจัดได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของระบบเสียง แล้วก็การแสดงผลภาพกันดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องของการแสดงผลเสียงนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับลำโพงด้านล่างจะดังกว่านะครับ ด้านบนจะเบากว่าประมาณแบบเกือบครึ่งเลยครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android สิบสี่ แล้วก็ HyperOS แล้วนะครับ รุ่นเก่าอย่าง Redmi Note 13 Pro Plus อย่าเพิ่งอิจฉา เพราะว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามาที่หลังก็เลยทำให้ได้ได้ในเรื่องของคุณสมบัติตัวนี้ แล้วก็ฮาร์ดแวร์เขาค่อนข้างที่จะใหม่กว่านั่นเองครับ แต่การใช้งานยังคงเป็นลักษณะแบบเหมือนกับมือถือทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานแล้วก็มีแอปพลิเคชัน Google อะไรต่างๆ ที่มาแบบครบครันเลยทีเดียวครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานแบบแบ่งหน้าจอโดยการกดในส่วนตรงนี้ แล้วก็สามารถแบ่งเป็นแบบ pop-up ได้เช่นเดียวกัน เครื่องมือต่างๆ ยังคงมีครบ ระบบความปลอดภัยแล้วก็มีแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เราสามารถเช็คในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเช็คได้แบบนี้เลย ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สำหรับในเรื่องของการใช้งานและระบบปฏิบัติการต่างๆครับ อันนี้ก็เล่าโดยคร่าวๆ เพราะว่ามันเหมือนกับรุ่น Xiaomi ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เหมือนกับเรือธงอย่าง Xiaomi สิบสี่ ที่เราจะเต็มกับฟีเจอร์ในส่วนนี้ไปครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของกล้องและฟีเจอร์ของกล้องกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปดูฟีเจอร์กล้องนะครับ เรื่องที่ผมไม่ค่อยชอบสำหรับตัวของ HyperOS นั้น ก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องของตัวนี้ที่เป็น Quick Setting คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้คุณเห็นเป็นอย่างเงี้ย มันไม่มีตัวของชื่อนะครับ ก็อาจจะทำให้การตั้งค่าลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ พอเรากดตรงที่เป็นแก้ไขนั้นน่ะก็จะมีชื่อตามเดิมนะครับ ในส่วนนี้นั้นก็ ถ้าเกิด มีใครรู้ว่า เอ้ย มันต้องแก้ไขยังไงให้มันมีขึ้นมานะครับ ก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ก็จะเป็นวิทยาทานให้กับคนใช้ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ ทั้งรอยบากทั้งอะไรพวกนี้ ศูนย์การควบคุมนะครับ สามารถที่จะตั้งค่านะครับได้หมดเลย แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ เป็นรูปแบบ แบบเดิมหรือแบบใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายที่ทาง Xiaomi มีให้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่ อยากใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ แต่ว่าบางทีก็อยากได้แบบความเดิมๆอยู่ครับ สำหรับฟีเจอร์ของกล้องนะครับ ก็เรียกว่าโอ้โหภาพมานั้นค่อนข้างสวยงาม แล้วก็สามารถที่เปิด เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะซูมได้สุดๆนะครับ สิบ เท่านะครับ แต่ว่าในตัวของ in sensor ที่ชัดที่สุดนะครับ อยู่ที่ไกลสุดคือ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังมีโหมดถ่ายบุคคลนะครับ สามารถใส่ละลายหลังได้นะครับ แล้วก็ยังมีโหมดวิดีโอ โหมดสองร้อยล้านพิกเซล โหมดสแกนเอกสารนะครับ แล้วก็โหมดกลางคืนรวมถึงอื่นๆที่มาแบบครบๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดต่างๆนั้นก็คล้ายๆกันกับ Redmi Note สิบสาม ทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่ากล้องนะครับ ใส่ลายน้ำเปิด เอ ไอ แล้วก็มาโครอยู่ข้างในโหมดตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายอยู่ครับ และที่สำคัญครับ วิดีโอถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค แต่ว่าถ้าเป็น หกสิบ frame rate เวลาที่เราจะถ่ายตัวของอ่าที่เป็นเฟรมนะครับ หกสิบ frame rate นั้นจะต้องเป็นเลนส์หนึ่งเท่าเท่านั้น ถ้าเป็นเลนส์ ศูนย์จุดหก จะกลับเป็น สามสิบ นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตไว้ แล้วก็ตัวเลนส์จะซูมแยกกันนะครับ ระหว่างตัวเลนส์มุมกว้างนะครับ จะซูมได้แบบ crop คือ สอง แต่ว่าถ้าเป็นตัวของเลนส์หลักนั้นจะซูมวิดีโอได้ถึง หก เท่านั่นเองครับ สำหรับในเรื่องของกล้องหน้านะครับ ก็จะมีความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายได้ตั้งแต่ หนึ่ง การละลายหลังนะครับ สามารถปรับได้แบบนี้ แล้วก็ปรับความฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์นะครับ โดยฟิลเตอร์นั้นก็จะเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังจะเป็นแบบเดียวกันครับ แล้วก็จะเป็นโหมดของวิดีโอนะครับ สามารถถ่าย Full เอช ดี หกสิบ frame rate ได้ และโหมดกลางคืนก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดของเวลากลางคืนนั้นทำได้ดีมากขึ้น แต่ว่าจากที่ทดลองมาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ แต่ว่าที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆอย่างที่คุณให้เห็นเนี่ย มันอาจจะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ แล้วแต่โหมดครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับภาพตัวอย่างกันดีกว่าครับว่า Redmi Note 13 Pro ห้า จี นั้นเก็บออกมาจะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ เราจะถ่ายแบบ สามสิบ frame rate นะครับผลที่ได้นะครับ จากเลนส์ ultra wide นะครับ ตอนนี้เราลองซูมนะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีการเปลี่ยนช่วง แต่ถ้าเป็นเลนส์หลักนะครับ เราจะซูมจากระยะหนึ่งนะครับ จนถึงระยะสุดๆของมันที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ซูมไปแล้วสี่นะครับ สูงสุดทำได้ที่หกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ครับ อันนี้นะครับเป็นวิดีโอแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทียบกันกับโหมดของวิดีโอนิ่งนะครับ เนี่ยก็สังเกตว่าผมเดินผ่านแบบปกติเลยนะครับ ความเร็วก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก ก็สังเกตว่าในภาพนะครับที่ออกมาค่อนข้างที่จะสั่นประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเป็นวิดีโอแบบนิ่งนะครับ สังเกตว่าภาพนั้นจะมีการ crop นะครับเข้ามา เพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่เราถ่ายคือเห็นอยู่ข้างนอกหมดนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่เห็นแล้วนะครับแต่ว่าภาพนั้น crop ค่อนข้างจะชัดเจนครับ กล้องหน้านะครับของ Redmi Note 13 Pro ห้า จี ก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบ หกสิบ frame rate ได้นะครับใน Full เอช ดี ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีใช้ได้อยู่สำหรับในมือถือตัวนี้ แต่ว่าอาการที่คุณเห็นอยู่ มันก็จะมีการสั่นบ้างนะครับ อันนี้เป็นภาพในวิดีโอก็คือของ Redmi Note 13 Pro ห้า จี นะครับ ในกล้องหน้าก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี และถ้ามืดสุดๆแบบนี้ก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าเพราะว่ามีไฟช่วยนะครับ ก็เลยทำให้เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างคมครับ เรามาดูสเปคกันนะครับ ว่าพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง พร้อมกับการ์ดจอ Adreno เจ็ด หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาพร้อมกับแรมนะครับสำหรับในสเปคไทยเป็นตัวท็อปคือแรม สิบสอง กิกนะครับ สามารถทำ วี แรม ได้อีก หก กิกะไบต์แล้วก็มีความจำภายในตัวถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับมือถือตัวนี้ การเชื่อมต่อรองรับ ห้าจี Wi-Fi เอ ซี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง จี พี เอส เอ จี พี เอส มาแบบครบ พร้อมกับพอร์ตเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะก็มีช่องเสียบหูฟังมาให้ด้วยครับ นอกจากนี้ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ hour ซึ่งอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องด้วย ด้านประสิทธิภาพนะครับ เราได้ทดสอบในส่วนของการเรียกประสิทธิภาพสูงสุดของตัวเครื่องนะครับ เราขอเริ่มต้นจากตัว AnTuTu กันก่อน AnTuTu ทำได้ หกแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ด คะแนนถือว่าค่อนข้างดี ต่อมานะครับก็จะเป็นเป็นอะไร เป็น Geekbench หกครับ Geekbench หกเราทดสอบเป็นแบบสองแบบนะครับ โดยตัวที่ดีที่สุดนะครับคือตัวนี้ Single Core นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสอง แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่าถ้าเป็น ทรี ดี Mark เราทดสอบแค่โหมดเดียวนะครับ ก็คือเป็น Standard นะครับ คะแนนออกมาโอ้ยถือว่าใช้ได้นะครับ กับ Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง แล้วก็ แรม สิบสอง กิกครับ เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับการเล่นเกมนะครับเวลาเราปัดข้างๆก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยจากเกมเทอร์โบ นอกจากนี้นะครับสามารถเรียกเปิดแอปพลิเคชันเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็รวมถึงฟังก์ชันต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นการปรับความสว่างแบบไหนนะครับ เอาความสว่างสูงสุดไหม หรือว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็กดแสดงความคิดเห็นสำหรับซิมการ์ด แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าอัดหน้าจอต่างๆ เปลี่ยนเสียงของเราแล้วก็จับเวลาในการเล่นได้ด้วยครับ เผื่อทำ competition อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าภาพที่ออกมาจากเกมตัวนี้นั้นนะออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เล่นเกมนะครับกับเกม Assault Legend นะครับ กับขุมพลัง Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง ซึ่งเป็นขุมพลังระดับกลางค่อนบนนะครับ ก็พบว่าในเรื่องของความเร็วในการตอบสนองของมือถือตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะการเล่นเกมเลยไม่ค่อยเป็นน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่สำหรับเกมนี้นะครับ แล้วผมปรับเป็นประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ ภาพต่างๆก็ยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าเล่นเกมเดียวก็คงแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่ High Performance กว่านี้นั่นก็คือเกม Genshin Impact กันดีกว่าครับว่าผลที่ได้ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรกันนะครับ
I must leave no stone unturned.
Attaboy! It's showtime! Let's roll! Attaboy!
Steady as stone.
Let's roll!
การเชื่อมต่อนะครับ รุ่นนี้ก็น่าเสียดายอยู่ว่าไม่ได้รองรับ Wi-Fi หก นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ Wi-Fi ห้า มันจะแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราต่อกับ Wi-Fi อยู่นะครับ ความเร็วนะครับ ก็จะสวิงสวิงอยู่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยนะครับ บางทีก็จะขึ้นไป สี่ร้อย แบบนี้บ้างนะครับ เนี่ยห้าร้อยเน็ตอย่าลืมนะครับว่าผมใช้หนึ่งกิกนะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณแบบนี้นั่นเองครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานนะครับ ส่วนอัปโหลดนะครับ อยู่ประมาณช่วงเท่านี้ครับ ทีนี้หลายคนบอกว่าแล้ว ห้าจี ล่ะ ห้าจี นะครับ ปิด Wi-Fi ก่อนนะฮะปึ๊บแล้วเปิดเป็น ห้าจี เราใช้กับเครือข่าย True นะฮะ สิ่งที่ได้นะครับ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ นี่ครับความเร็ว ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันกับตัวของ Wi-Fi ห้า ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้ากดโหลด Speed Test บ่อยๆ เน็ตจะหมดเอานะครับสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ในตัว Redmi Note สิบสาม Pro ห้า จี นะครับ ก็เรียกว่าขนาดนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่น Pro สักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Android สิบสี่ นะครับ ก็คืออ่า HyperOS แล้วนะครับ ก็จะมีโหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเร่งให้เต็มประสิทธิภาพได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีระบบป้องกันแบตเตอรี่ ซึ่งสามารถที่จะเลือกได้นะครับทำให้ในเรื่องของการชาร์จนั้นนะจะมีความทนทานมากขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบ เกี่ยวกับว่ามีแอปพลิเคชันอะไรที่ทำงานแบบเกิน ไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าอื่นๆเช่นเร่งความเร็วในการชาร์จนะครับ สามารถที่จะเร่งได้ แล้วก็สามารถที่จะประหยัดไฟ ห้าจี ตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องได้ครับ ในการใช้งานของเราเราใช้งานทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ โดยเรามีการเปิดหน้าจอโดยเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็พบว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ใช้งานแบบปกติทั่วไปเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า แบตเตอรี่มือถือตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอึดอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับการต้องชาร์จไฟระหว่างวัน ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ใช้งานแบบกลางๆไม่ได้หนักมาก อันนี้ผมคิดว่าไม่ต้องชาร์จระหว่างวันก็ได้ครับ อยู่ได้สบาย แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ติดเกมอาจจะต้องบอกว่า ชาร์จเถอะครับ เพราะว่ามันมีบางช่วงเช่นที่ผมเล่นเกม Genshin Impact แล้วก็มีการ install เกมนั้นนะมันก็มีการลงอยู่บ้างครับ อันนี้ก็ทำให้คุณดูนะครับว่าถ้าเราใช้งานหนักแบบเปิดหน้าจอบ่อยๆทั้งวัน มันจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ก็จากที่เราเริ่มชาร์จ แล้วก็ใช้งานนะครับ ประมาณช่วง สิบโมงนะครับ ตอนนี้มันก็เลยเถิดไปนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าตัวนี้อึดอยู่เหมือนกัน แต่ พี ซี Mark ของเราเวลาที่รันแบบต่อเนื่องจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันต่อครับ สำหรับ พี ซี Mark ในตัว Redmi Note 13 Pro ห้าจี นะครับทำได้ที่ สิบ ชั่วโมง หนึ่ง นาที ก็ถือว่าดีกว่าตัว Pro Plus นิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวนึงที่ใช้ ยาวนานแล้วแบตเตอรี่ลดลงน้อยครับ ทีนี้ในเรื่องของระบบชาร์จนะครับ เราได้เสียบที่ชาร์จของ Xiaomi นะครับกำลัง หกสิบเจ็ด วัตต์เข้าสู่ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็เสียบปุ๊บ เวลาที่มันจะขึ้นนะครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีว่ามันสามารถที่จะชาร์จไฟได้ค่อนข้างเร็วนะครับ โดย ตอนนี้นะครับ เมื่อเราเสียบชาร์จปุ๊บอะเรายังไม่ได้เสียบโวลต์มิเตอร์นะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องดูว่ามันได้กำลังเท่าไหร่นะครับ แต่มันบอกว่า ยี่สิบหก นาทีก็สามารถที่จะชาร์จไฟแบตเตอรี่มือถือเครื่องนี้เต็มแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเร็วครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับ Redmi Note 13 Pro ห้าG นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนแรกคิดว่าออกมาแล้วมันทับ segment กับตัว Pro Plus ที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องขุมพลัง แล้วก็ความจำนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ทับกันซะทีเดียว เพราะว่ารุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยคือ แรม สิบสอง รอม ห้าหนึ่งสอง นะครับ ซึ่งไม่ชนกับใครเลยนะครับ ราคานั้นก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับมือถือตัวนี้ และที่สำคัญครับ มันเป็นมือถือช่วงประมาณ หมื่นสามพัน ที่ยังได้ช่องเสียบหูฟังอยู่ ก็เลยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้มือถือแบบครบครันขนาดนี้กำลังชาร์จไฟ หกสิบเจ็ด วัตต์ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแบตเตอรี่อึดทั้งวัน อยู่ได้แบบสบายๆครับ แต่ว่าถ้าหลายคนมาเปรียบเทียบกับรุ่นนี้ ซึ่งเป็น Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้า จี ล่ะคำตอบนะครับที่ผมจะให้ก็คือถ้าคุณอยากได้แบบกันน้ำชาร์จไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็สเปคเรียกว่า ดีกว่าอาจจะเป็นแค่บางเรื่องนะครับ นี่ก็คือตัวเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเอ้ยพอแล้วฉันเอาแค่นี้ฉันอยากได้บอดี้ที่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับ ไม่อยากได้จอโค้ง รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่า Redmi นั้นออกมาให้คุณได้เลือกซื้อในตระกูล Note สิบสาม Series ครบแล้วนะครับสำหรับในประเทศไทยก็ลองไปพิจารณาแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกันดูนะครับ ว่ารุ่นไหนจะใช่สำหรับคุณที่สุดครับ แต่ว่ารุ่น Pro สี่ จี ไม่มานะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทั้งข้างล่างนี้และใน facebook dot com slash bigglive ครับ